วิดีโอหนึ่ง ทำอะไรกันคะ
สับหนอไว้
ซ้อมทำไมคะ
ให้หมาไปญี่ปุ่น
หน่อดอง
หน่อไม้ดองค่ะ
หน่อดอง
เอาไปกินที่ญี่ปุ่นซับเองอร่อยดี
หน่อไม้ดอง
ชิ้นใหญ่ไม่เป็นไรเด้อ
ทำงามๆนะ
งามที่สุดเลย งามจะได้
ไม่งมไม่งามแล้วลมปะจอยปวดแขนนี่
งามจะได้เจ้า
อยากได้งามมาซับเองเด้อ
อันนี้ต้ม ข้าวต้ม นี่ นี่เอาไปวัด นี่นะ นี่อันนี้คือแล้ว กล้วยลูกใหญ่มาก แม่ข้าวต้มอย่างนั้นเนี่ย ข้าวต้มกะทิว่ะ ข้างในใส่กล้วยด้วยนี่ แม่บอกไม่สวยเหมือนคนทำอ่ะ อันนี้บริเวณบ้านอิง อันนี้บ้านยาย บ้านบ้านยายหลังนี้อิงอยู่มาตั้งแต่ เกิดอายุสามขวบอ่ะ อายุสามขวบบ้านหลังนี้สร้าง นี่ดอกไม้สวย เห็นไหม ตอนกลางวันก็ไปนอนกันเนี่ยใต้ถุนบ้าน หรือไม่ก็ไปนั่งตรงนู้นอะที่ทำกับข้าว นี่สวยไหมดอกไม้บ้านเขา อันนี้ก็บ้านอิงอันนี้บ้านยาย อันนี้บ้านอิง ตอนกลางวันมาอยู่บ้านยายกัน ตอนกลางคืนก็ มานอนบ้านอิง <laughs> ที่ไม่เปิดหน้าบ้านเพราะว่า รถอะชอบมากลับตรงนี้แม่ แม่ก็กลัว นี่ดอกไม้ข้างหน้าบ้านก็สวย พอแล้วเนาะ บ๊ายบาย